วันนี้ครับผมมารีวิว Notebook ที่มีของพรีเมียมติดเครื่องมาแบบรึมๆที่สุดเลยนะครับ อันนี้คือ MSI Stealth 18 Mercedes-AMG Motorsports A1V นะครับก็ตามชื่อนะครับ Mercedes-AMG เขาจะให้โมเดลนี้มานะครับ อันนี้เป็นโมเดลรถแข่ง GT3 ของเขาเลยนะครับ แล้วก็เป็นงานประกอบแบบว่าโคตรจัดเต็มเลยนะ คุณดูดิ นี่มันคือโมเดลที่เขาขายกันเลยนะครับ เพราะว่าค่าตัวจริงๆของไอ้โมเดลอันเนี้ยก็เกือบเกือบ 4,000 บาทแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูdetail ของตัวโมเดลก่อนเลยนะครับ เพราะว่าจะว่าไปแล้วเนี่ยไอ้ Notebook ตัวนี้คนที่ซื้อนะครับเขาไม่ได้ซื้อเพราะว่าความคุ้มค่าของตัวเครื่อง เพราะราคาอะไรต่างๆ มันอยู่ในระดับพรีเมียมนะครับ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่คนที่รักในแบรนด์ของ Mercedes-AMG เนี่ยน่าจะถูกใจนะครับ โดยเฉพาะคนที่ขับรถ Mercedes-Benz อะไรอย่างนี้อยู่นะครับ น่าถูกใจ Product ทั้งหมดนี้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ฮะมันเป็นตัวแข่งของทาง Mercedes-AMG ในงาน GT3 อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็น Limited Edition ด้วยนะครับ ทาง MSI เนี่ยเขาจับมือกับแบรนด์นี้ก็มีรถตัวนี้วิ่งอยู่จริงๆนะครับ เป็นรถที่มีโลโก้ MSI อยู่เลยนะครับ รายละเอียดอะไรต่างๆ ก็เอามาจากรถที่มันเป็นไอ้ Mercedes-AMG GT3 จริง ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกรายละเอียด body ต่างๆเนี่ยจัดมาให้ครบนะครับ แม้กระทั่งไอ้พวกแผงระบายความร้อนหม้อน้ำอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นแผงจริง ๆ ไอ้พวกสวิตช์ตัดแบตก็ยังมีนะครับ ปัดน้ำฝนก็เป็นรายละเอียดที่ดีนะครับ รวมไปถึงภายในก็มีพวก roll bar แล้วก็พวกปุ่ม control อะไรต่างๆ ก็จัดมาให้ครบเช่นเดียวกัน ยางตรงนี้ก็เป็นยางจริงนะครับ เบรกข้างในก็มีโลโก้ AMG จริงๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเบรก 6 pot นะ อันนี้ก็นะน่าจะเป็นสเกลจริงๆเลยนะครับ เพราะว่ารายละเอียดทุกอย่างเนี่ยมันถือว่าเหมือนจริงทั้งหมดนะครับ โดยที่ขนาดเนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นแบบ1ต่อ 18 ครับ โอเค ข้ามตรงนี้ไปก่อนนะครับ ดูตาม insert เอานะครับว่ามันอลังการขนาดไหนนะครับ แต่ว่าก็นะเวลาจับต้องระวังนิดนึงเพราะเป็นของที่น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ ที่จะว่ากันต่อเนี่ยก็คือภายในของกล่อง bundle เนี่ยครับมันก็มาเป็นประสบการณ์ unboxing experience ที่อลังการที่สุดของ Notebook จากแบรนด์ MSI เช่นเดียวกัน อันนี้เขาเป็น official partner กันเลยนะครับเขาเขียนมาให้เราดูอยู่ตรงนี้นะครับ โดยที่อุปกรณ์ภายในเนี่ยมันจะมีการสกรีนโลโก้ไอ้ Mercedes AMG มาทั้งหมดเลย เพราะอะไรครับ เพราะว่าก็จ่ายค่าโลโก้ลิขสิทธิ์มาเนี่ยมันก็ใส่ไปในทุกที่ที่สามารถใส่ได้นะครับ อย่างแรกเลย ตัวนี้เขาจะให้ซองมา ไม่แน่ใจนะมันเป็นหนังประเภทไหนใครทราบช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ แต่ว่ามันเป็นหนังที่ดูแพงอะฮะ อันนี้จะเป็นซองใส่ Notebook นะครับ โดยที่มันก็เป็นซองหนังเหมือนกับพวก Notebook thin and light แต่ว่าเป็นขนาดเท่า Notebook gaming อันนี้ขนาดใหญ่เลยนะครับ โดยที่การใช้งานเนี่ยไม่ได้ง่ายเลยนะครับ มันเป็นอะไรที่คุณต้องแบบมีความพยายามระดับหนึ่งนะครับ เวลาจะหยิบใส่หยิบออกเนี่ยคุณก็ต้องมาจับแหกๆหน่อย แล้วก็ต้องมาใส่ให้มันเข้าแป๊กๆด้านหลังตรงนี้นะครับ ซึ่งจะว่าไปแล้วมันก็ให้อารมณ์เหมือนประมาณว่าคุณขับรถเปิดประทุนที่แบบว่าอุ้ยจะฝนตกแต่ที่ออกจากบ้าน เออ ต้องลงมาจอดแต่บางคนมีปุ่มหลังคากดมันก็ปิดเองหรือบางคนโอเค ต้องมายกหลังคาคาร์บอนออกไปเก็บก่อนอะไรเงี้ย อันเนี้ยถ้าคุณอยากใช้ของแพงชีวิตมันจะไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าคุณมีเงินแล้วคุณจะไม่รู้ว่าจะเอาเวลาไปทำอะไร ก็ต้องเอาเวลามาทำพวกนี้แหละฮะ อันนี้แซวเล่นเฉยๆนะครับ ต่อมาก็จะเห็นว่ามีพวกผ้าที่มันปิดไว้ระหว่างตัวเครื่องหน้าจอกับคีย์บอร์ดเนี่ยก็เป็นผ้าที่คุณภาพดีเช่นกันแต่อันนี้เฮ้ยไม่มีโลโก้ AMG มาให้หรอกนะ โอเคต่อมานะครับภายในก็จะมีพวกซองสำหรับตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีพวก gaming mouse มีพวกอะแดปเตอร์ต่างๆ มาโดยที่ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นโลโก้ AMG ติดกันหมดเลยนะครับ ก็ลองดูใน Insert เอาแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้โลโก้ได้คุ้มค่าดีฮะ กลับมาดูที่ตัว Notebook กันนะครับ อันนี้ด้วยความที่ชื่อเขาเนี่ยเป็น Stealth 18 นะครับ ก็แปลว่าขนาดหน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็น Notebook ขนาด 18 นิ้วนะครับ แน่นอนว่ามันมาหือมาจริงๆเนี่ยคุณก็ลองดูเอาแล้วกันนะครับ น้ำหนักตัวก็ประมาณ 2.8 กิโลเกือบ 3 กิโลนะครับ ไม่ใช่ Notebook ที่คุณจะเน้นพกพาอะไรนะ แต่ว่าพูดง่ายๆมันก็คือ Notebook ที่ยังถือว่าเบานะครับ ในขนาดตัว 18 นิ้วด้วยความที่ชื่อตระกูล Stealth ของเขาเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เน้นพกพาได้อยู่แล้ว แต่ว่าพกพาได้ยังไง 18 นิ้วมันก็คือ 18 นิ้วครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจในส่วนนี้ไว้ด้วยนะครับ อื่นๆนะฮะรายละเอียด Notebook ตัวนี้ภายนอกอะไรต่างๆ มันจะเป็นอย่างนี้เลย แต่ว่าเรื่องสเปคเนี่ยผมไม่ขอพูดถึงอะไรมากนะครับ เพราะว่าตัวที่ผมได้มาอันนี้มันไม่ใช่ตัวที่ขายจริงนะครับ อย่างแรกผมเปิดเครื่องมาผมตกใจ อะไรวะแรม 16 กิกมันใช่เหรอเนี่ย ราคาตัวเครื่องแสนกว่านะครับ แต่พอไปดูในสเปคที่เขาขาย อ๋อ แรมตัวจริงมันไม่ใช่ 16 กิกนะครับ ตัวที่ขายจริงนะครับ มันเป็น 64 กิกนะครับ ก็เกือบด่าไปแล้วนะครับ แต่ก็นะ ไม่เป็นไร ก็ว่ากันแค่ในเรื่องของดีไซน์ภายนอก แล้วก็สเปคในส่วนของ CPU และการ์ดจอเป็นหลักเท่านั้นพอ ด้านหลังนะครับ ดีไซน์ของเขาเนี่ยมาแบบแนวดุดันตามคำว่า stealth เลยนะครับ ไอ้ stealth เนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงเครื่องบิน stealth นะครับ ที่เป็นแบบเครื่องบินที่มันสอดแนม แต่ว่าสามารถทิ้งระเบิดอะไรเงี้ยได้ด้วยยุคนั้นๆเลยนะครับ อันเนี้ยดีไซน์ดำเป็นหลักมีโลโก้ MSI แล้วก็ Mercedes-Benz กับคำว่า AMG Motorsports ตรงบริเวณนี้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะไม่เด่นนะ มันจะเน้นความเป็นสีดำๆนะครับ ยกเว้นว่าคุณสะท้อนกับแสงเนี่ย คุณจะเห็นว่าบางจังหวะเนี่ยมันเป็นสีที่ออกมารุ้งๆหน่อยนะครับ ประมาณว่าก็ต้องเจอกับแสงมันถึงจะรุ้ง แต่ว่าถ้าคุณมองตรงเนี่ยยังไงก็เป็นสีดำดุอย่างแน่นอนนะครับ และอันนี้เป็นโน้ตบุ๊กผมบอกไว้เลยนะครับว่าคุณยกไปไหนมันแพงแน่นอนนะครับ มันไม่มีใครดู Notebook ตัวนี้เป็น Notebook ราคา budget นะครับ เพราะวัสดุอะไรแต่ละอย่างทุกอย่างที่เขาให้มาเป็นวัสดุที่แบบดีที่สุดของ Notebook ที่เขาให้มาแล้วณเวลานี้เลย พวก exhaust ด้านล่างเนี่ยมันก็ให้อารมณ์เหมือน รถยนต์ซูเปอร์คาร์ที่แบบว่ามีช่อง exhaust vent หรือว่าเป็นรถแข่ง GT3 อะไรเงี้ยประมาณนั้นเลยนะครับ โดยที่ดีไซน์หลักๆเนี่ยมันก็จะเป็นธีมสีดำทั้งหมดครับ เพราะว่ามันเน้นดำดุนั่นเองนะครับ ส่วนน้ำหนักนะครับก็อย่างที่ว่าไปนะครับ 2.8 9 นะครับ ไม่ใช่น้ำหนักที่พกพาได้ง่าย แต่ว่าสาเหตุหนึ่งก็มาจากแบตเตอรี่ภายในที่ขนาด 99.9 วัตต์ hour ด้วยนะครับ ขนาดตรงนี้เป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดใน Notebook ที่สามารถใส่แล้วพกพาเข้าเครื่องบินได้นะครับ ถ้ามันใหญ่เกินกว่านี้ก็เอาขึ้นเครื่องไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ แต่อันเนี้ยมันยังคงสามารถเอาขึ้นเครื่องได้อยู่นะครับแบบลำดับสุดท้ายแล้วแหละ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราหันมาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ด้านหน้าตัวนี้ครับจอนะครับก็อย่างที่ว่าไปเป็นจอ 18 นิ้วนะครับ เป็น 4K แบบว่าไม่ใช่ 4K นะครับ เป็น Ultra HD Plus นะครับ 3840 คูณ 2,400 นะครับ refresh rate ที่ 120 Hz นะครับ panel เป็นแบบว่า mini LED นะครับ อันนี้ก็เป็น IPS ที่มันมีการ backlit แบบ mini LED ก็คือมีการส่งไฟออกมาแต่ละจุดนะครับทำให้ contrast เนี่ยมันสามารถจัดจ้านนะครับ พวก Notebook High End ทั้งหลายเนี่ยก็จะเป็น mini LED แบบนี้เลยนะครับ นั่นแปลว่าถ้าคุณเสพพวกคอนเทนต์มัลติมีเดียอะไรเงี้ยมันรองรับ HDR ถึง 1,000 นะครับ ก็อย่างเช่นสมมุติว่ามุมเนี้ยอยู่ในถ้ำแต่ว่ามุมเนี้ยเป็นแสงอาทิตย์ มันก็สามารถแสดง contrast ความแตกต่างของสีออกมาได้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็มันเป็น HDR Certify มาแล้ว ส่วนการทำงานนะครับ มันก็รองรับ DCI-P3 ที่ 100%ด้วยเช่นเดียวกันครับ ส่วนเรื่องความสว่างและการใช้งานแบบ outdoor อันนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับคำแรกที่ผมพูดไป HDR 1000 เนี่ย ถ้ามันดันได้ขนาดนั้นเนี่ย แปลว่าความสว่างเนี่ยมันก็สามารถได้ใกล้เคียงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมแบบ manual นะได้มานี้ผมคิดว่าถ้า auto เนี่ยอาจจะได้สูงกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็สามารถชนะไฟสตูได้อย่างสบายๆนะครับแผงด้านบนนะครับ ตรงบริเวณนี้มันจะมีติ่งยื่นออกมานิดนึงนะครับสำหรับคนที่เวลาเปิดเครื่องเนี่ยจะได้รู้ตำแหน่งเปิดตรงไหนนะครับ แต่อันนี้กล้องเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ เวลาคุณจับเนี่ยก็มีโอกาสไปโดนได้ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้โดนได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าตำแหน่งกล้องเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะคุณภาพเป็นยังไง แต่โดยรวมแล้วถ้ามองจากภายนอกเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีลายแบบคล้ายๆ ไม่รู้สิ มันจะคาร์บอนก็ไม่ใช่ มันจะเป็นธงหมากรุกก็ไม่ใช่ แต่ว่าอ่ะเอาเป็นว่าเป็นดีไซน์ที่ดู racing แล้วกันนะ
ส่วนกล้องนะครับ อันนี้ก็เป็นกล้อง Full HD นะครับ ถามว่าชัดที่สุดไหม มันก็อาจจะไม่ได้ชัดที่สุดในตลาด เพราะว่าเดี๋ยวนี้กล้อง Notebook มันมาไกลมาก แต่ต้องบอกนะครับว่าตัวนี้มันเป็นส่วนที่แบบว่าอยู่ในโซนที่ชัดเกือบๆที่สุดละกันนะครับ เพราะว่าคุณภาพของภาพเนี่ย แต่ว่าอันนี้ก็อย่าลืมนะครับว่าไฟสตูมันถมเยอะ ถ้าอยู่ในช่วงที่มันมืดกว่านี้ก็อาจจะไม่ได้ดีเท่านี้ แต่ว่าเรื่องรายละเอียดอะไรต่างๆ ถือว่าทำได้ดีนะครับ ระยะการนั่งประมาณ 1 ช่วงแขนกว่าๆนะครับ อันนี้ก็ได้กว้างประมาณนี้ก็สามารถเอาไปประชุมเอาไป conference อะไรได้นะครับ แล้วก็การจัดการ Dynamic Range เนี่ยหมุนไปหมุนมาก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างเร็วนะ ไม่ได้มีวูบวาบหรือว่าภาพมืดแล้วต้องรออะไรแต่อย่างใด
ลงมาด้านล่างของแผงจอนะครับ จะเห็นว่ามีโลโก้ MSI แล้วก็ AMG Motorsports ตรงนี้อีกนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่มันอยู่ด้านล่างจริงเนี่ยมันจะมีคำว่า AMG แต่ว่าเป็นการเจาะรูลงไปเป็นการเซาะลงไปเลยนะครับ ก็เหมือนเป็นดีไซน์ body ของตัวนี้ จริงๆมันเป็น Stealth เหมือนกันแต่ว่าไอ้พวกฝาครอบอะไรภายนอกเนี่ยมีการเอามาทำใหม่ให้มันดูเป็น AMG Motorsports มากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนในพวกรายละเอียดต่างๆนะครับไอ้พวกยางที่แบบว่าเอาไว้รับกระแทกจอเวลาปิดลงมาเนี่ยก็เป็นสีแดงให้ feeling ที่มันดู racing มากขึ้น body ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่ามัน เป็นคล้ายๆ แบบเหมือนประมาณว่าทรงธงหมากรุกที่คุณวิ่งเข้าเส้นชัยไปแล้วเป็นเหมือนโลโก้คล้ายๆแบบโลโก้ NASCAR ด้านหลังอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ ส่วนเรื่องลำโพงนะครับมันจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับ มันจะใช้ดีไซน์คล้ายๆ กับตะแกรงลำโพงที่มันอยู่บนแผงประตูข้างของรถยนต์ Mercedes-Benz นะครับ ของ Mercedes-Benz เนี่ยเขาเป็นลำโพงยี่ห้อ Burmester นะครับ แต่ว่าตะแกรงด้านบนเนี่ยมันจะเป็นลายๆเดียวกันก็คือมีรูรอบๆ แล้วก็มีวงกลมอยู่ตรงบริเวณกลางๆ ให้คล้ายๆแบบ feeling เหมือนน้ำหยดแล้วก็เป็นกระจายออกมาอะไรอย่างนั้น แต่ว่าตัวนี้ลำโพงไม่ใช่ยี่ห้อเดียวกันนะครับ อันนี้เป็น Dynaudio นะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วเกรดลำโพงมันก็อยู่ในระดับประมาณเดียวกันเลย แต่อันนี้ก็ต้องว่าตรงๆนะครับลำโพงโน้ตบุ๊กมันเป็นแค่พวกโลโก้แปะเฉยมันก็คงไม่ได้ใช้ดอกจากทาง Dynaudio จริงๆหรอกครับ ในขณะที่พวกรถยนต์เนี่ยเขาก็จะใช้ดอกอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่ารถยนต์มัน ที่มันให้มาพวกนี้มันก็ไม่ใช่รุ่นธรรมดา มันก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างบนหน่อยอยู่แล้ว แต่ว่าดีไซน์เนี่ยมันจะมาในแนวเดียวกันเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาที่ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดบ้างนะครับ คีย์บอร์ดตรงนี้ฮะจะเป็น per key นะครับ ซึ่งก็แปลว่า RGB เนี่ย customize ไปเลย จะให้ปุ่มเนี่ยสีอะไรก็แล้วแต่พวกโน้ตบุ๊กราคาแพงๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็น per key นะครับ แต่ถ้าโน้ตบุ๊กราคาประหยัดลงมาก็จะเป็น 3 โซน ถ้าประหยัดจริงๆก็จะเป็น 1 โซน แต่ว่าถ้าแพงสุดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ feeling การใช้งานนะครับถือว่าทำได้ดีมีการกดแบบ tactile response ในระดับหนึ่ง มันยังไม่ใช่ mechanical เหมือนในพวก MSI ตัวที่มันหนากว่านี้นะ เพราะว่าพื้นที่ในการกดลงไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นตัว Stealth เนี่ยมันบางลงมาสักหน่อยนะครับ แต่ว่าการกดจริงมันก็ไม่ได้ bottom out อะไรได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ feeling tactile response ยังคงพอมีอยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ฮะจะเห็นว่าปุ่ม WASD เนี่ยมันมีการทำเป็นอีกหนึ่ง texture มานะ ปุ่มอื่นๆจะมีความด้านเล็กน้อยแต่ว่า WASD เนี่ยมันจะออกมาแนวเงาเงาๆเลยนะครับ แล้วก็มีแสงที่ส่องผ่านออกมาได้สวยงามกว่า มันดูสปอร์ต มันดู gaming มากกว่า แต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบเพราะว่าอยากให้มันดูมินิมอลกว่านี้ แต่นี้จะว่าไปแล้ว มันก็ไม่ได้ตะโกนว่าเด่นอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นสีดำๆครับ ถ้าไม่สังเกตจริงมันก็มองไม่เห็นเป็นโน้ตบุ๊ก gaming อยู่ดีนะครับ และนอกจากนั้นถ้าจะเห็นว่ามีปุ่ม Copilot Plus เป็นกดออกมาตามมาตรฐานของโน้ตบุ๊ก Copilot ตัวใหม่ๆนะครับ ตัวนี้โปรเซสเซอร์ภายในก็เป็น Core Ultra ก็เป็นเหมือนยุคแรกๆของ Copilot AI PC แล้วกันนะครับ ส่วนปุ่ม Power ครับ อยู่ตรงบริเวณนี้เขาเขียนว่า Start Engine นะครับ เป็นเหมือนปุ่ม Push Start ของรถยนต์นะครับ มันไม่ใช่ปุ่มกลมๆ สีแดงๆ Push Start รถยนต์นะ แต่ว่ามันก็เป็นปุ่ม Layout ปกติแหละ แต่ว่ามันก็เขียนว่า Start Engine และ Texture ของเขาเนี่ยเป็นคล้ายๆกับตัว WASD ตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ ลงมา Touchpad ครับจะเห็นว่าไอ้ touchpad ตรงนี้มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ สามารถใช้งานได้ดีนะ กดได้สูงสุดถึงบริเวณด้านบนเลยนะครับ ตรงนี้คุณไม่ต้องมาแบบว่ากดตรงนี้แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกดด้านล่าง เพราะว่าอันนี้นิ้วชี้อันเดียวคุณสามารถกดลงไปด้านบนและน้ำหนักเนี่ยไม่แตกต่างจากด้านล่างเลยด้วยซ้ำนะครับ แปลว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ trackpad ค่อนข้างดี ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมโน้ตบุ๊กตัวอื่นเนี่ยมันไม่ทำออกมาให้เป็นแบบนี้ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็ไม่ใช่ force touch มันไม่ใช่แบบว่าเป็น Capacitive หรือไม่ใช่อะไรทั้งนั้นนะครับ มันเป็น trackpad ธรรมดาเนี่ยแต่ว่าเขาสามารถจูนน้ำหนักออกมาได้ดีกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไปอยู่พอสมควร ซึ่งผมคิดว่าโน้ตบุ๊กตัวอื่นๆเนี่ยควรจะมามองโน้ตบุ๊กตัวนี้และเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ปกติแล้วถ้า trackpad ที่ดีเนี่ยมันมักจะอยู่ใน Thin and Light ใช่ไหมตัวนี้โน้ตบุ๊กในระดับ gaming หรือว่า Workstation ก็เอามาให้ด้วยแล้วเช่นเดียวกันครับ ส่วนด้านข้างนะครับก็จะมีตัวนี้เลยนะครับ เป็นปุ่ม fingerprint scan จะว่าเป็นปุ่มก็ไม่ใช่เพราะว่าคุณต้องลากนิ้วผ่านนะครับ เป็น fingerprint scanner เฉยๆนะครับ ให้ระบบความปลอดภัยเพิ่มเติมมาจากด้านบนอีกด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องเสียงลำโพงเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้มันจะไม่สามารถพูดเหมือนตัวปกติได้ตัวปกติเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างใช่ไหมตัวนี้จริงๆแล้วนะครับด้านล่างมันก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ว่ามันอยู่ด้านบนด้วยก็คือยิงออก 2 ทิศทางเลยนะครับ เรื่องเสียงจัดว่าทำได้ดีนะครับ ก็คือดีตามราคาของเขาอะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีถึงขั้นที่เป็นแบบว่าเดสก์ท็อปเป็นลำโพงแยกอะไรออกมานะครับ เรื่องเบสมีไหมมีกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไป แต่ยังไม่ถึงใจ เรื่องเสียงกลางเสียงสูงก็พอมีแต่ก็ยังไม่ได้กุ้งกิ้งขนาดนั้นนะครับ อย่างไรก็ตามครับ คุณจะได้เอฟเฟกต์ที่ดีจากการที่ลำโพงมันอยู่ในตำแหน่งที่ควรจะอยู่ก็คือตรงบริเวณนี้มันจะลอยเข้าหูคุณพอดี แต่ว่าโทนเสียงเนี่ยมันก็รู้สึกว่าลอยๆกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไปอยู่พอสมควรนะ แต่ถ้าผมอยากคอมเมนต์นะ ผมก็จะคอมเมนต์ว่าลำโพงเนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ยจะดีกว่า เพราะว่าการที่ลำโพงอยู่ตรงเนี้ยบางทีนะครับมือเราเนี่ย WASD นะต่อให้ไม่วางตรงมันก็ต้องมีจังหวะไปโดนบ้างครับ แล้วมันเป็นรูเป็นตะแกรงไงหมายความว่าไอ้มือของคุณเนี่ย <laughs> มันก็จะไปขี้ฝุ่นเนี่ยขี้มือทั้งหลายขี้เหงื่อเนี่ยมันจะไปอยู่ตะแกรงพวกนี้นะครับ แต่ก็ว่าไม่ได้แหละ เพราะว่าตำแหน่งตรงนี้ฮะมันเป็นที่อยู่ของ exhaust fan พอดีเลยนะครับ ถ้าลำโพงวางตรงนี้แล้ว exhaust fan จะไปอยู่ตรงไหนแล้วเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยโดยรวมแล้วจุดความร้อนเนี่ยมันจะอยู่ครึ่งบนตรงบริเวณนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณใช้งานไม่ต้องกลัวนะครับ ด้านล่างมันจะไม่ได้ร้อนอะไรแต่อย่างใดนะครับ ตรงนี้มี exhaust นะครับ แล้วก็มี USB Super Speed Type A 2 ช่อง มี 3.5 หูฟังไมโครโฟน 1 ช่องนะครับ ฝั่งซ้ายนะ ส่วนฝั่งขวาก็ประกอบไปด้วยช่อง SD card แบบ full size นะครับ อันนี้ดีนะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กแบบนี้มันเอาไปทำงานแบบ full size เนี่ยดีแล้วดีกว่าไมโครเยอะนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเห็นว่ามี USB-C 2 ช่องนะครับ เป็น Thunderbolt กับ Super Speed พร้อม DisplayPort แล้วก็ช่องชาร์จนะครับ อันนี้เวลาคุณชาร์จเนี่ยเสียบช่องบนนะ แต่ก็ดูกำลังไฟด้วยนะครับว่าที่ชาร์จของคุณเนี่ยมันชาร์จเข้าไหวหรือเปล่า โดยรวมแล้วแนะนำว่าชาร์จเวลาฉุกเฉินเท่านั้น เพราะว่าที่ชาร์จเดิมของเขาเนี่ยมันประมาณนี้นะครับ 280 วัตต์ ถ้าคุณไปเอาแบบ 65 วัตต์มาเสียบเนี่ย บางทีเผลอๆแบตจะลดด้วยซ้ำแล้วประสิทธิภาพเนี่ยทำงานได้ไม่เต็มที่ หรือว่าถ้าแย่กว่านั้นเลย มันก็จะไม่detect อะไรเลยนั่นเองนะครับ ด้านหลังนะครับจะเห็นว่ามีอีกนะครับ อันนี้มีช่องแลนอยู่ แล้วก็ HDMI แล้วก็พอร์ตชาร์จจริงๆของเขา ซึ่งพอร์ตชาร์จเนี่ยหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ คล้ายๆช่อง USB A ฮะ แต่โดยรวมแล้ว connectivity ต่างๆ มันก็โอเคนะครับ พอร์ตอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็จัดมาให้แบบครบๆ นั่นแหละ แต่ว่ามันก็อย่างละอันอะไรประมาณนั้นมากกว่านะครับ ส่วนไอ้พอร์ตแลนเนี่ยมันเป็น Killer Ethernet E 3100 2.5 Gigabit นะครับ แล้วก็ภายในรองรับ Wi-Fi 7 ชิปเป็น Killer BE 1750 Bluetooth 5.4 มาให้แล้วด้วยครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันในเรื่องสเปคต่อนะครับ อันนี้ต้องบอกตรงนะครับว่า CPU และการ์ดจอเป็นสเปคที่ถูกต้อง แต่ว่า Memory และ SSD อันนี้ยังไม่ถูกต้องก็จะขอพูดแค่อะไรที่มันแน่นอนแล้วกันนะครับ CPU ตัวนี้เป็น Intel Core Ultra 9 185H นะครับ พื้นฐาน Meteor Lake นะครับ ยังไม่ใช่ Lunar Lake ยังไม่ใช่รุ่นล่าสุดณเวลานี้นะครับ แต่ก็โดยรวมแล้วมันก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเค เอาดันการ์ดจอตัวนี้ไหวอยู่นะครับ แต่ก็โดยรวมแล้วนะครับ ก็เน้นการเล่นเกมในระดับ 4K แล้วกัน และตัว CPU เนี้มันก็มี NPU หรือว่าเทคโนโลยี Intel AI Boost มาให้แล้ว แต่เป็นยุคแรกนะ อาจจะไม่ได้แรงเท่าตัว Lunar Lake อะไรนะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าให้มาแต่มันไม่ได้ขนาดนั้นแล้วกันนะครับ ส่วนของทางการ์ดจอนะครับ อันนี้เป็น NVIDIA GeForce RTX 4080 Laptop นะครับ โดยที่เขาเคลมพลัง Trillions Operations per Second หรือว่า TOPS ของฝั่งการ์ดจอให้มาด้วยนะครับที่ 542 นะครับ เพราะว่าถ้าคุณมีการ์ดจอที่เป็นไอ้ RTX ตัวนี้มันรองรับ AI แล้วเนี่ย CPU ที่มี NPU ก็อาจจะไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่ ถ้าในกรณีที่คุณต้องการจะรัน workload ที่เป็น AI จริงๆ เขาไปใช้การ์ดจอมากกว่านั่นเอง ตัวเนี้ย Graphic Power สูงสุดนะครับดันได้ประมาณ 150 วัตต์นะครับ แต่เอาขึ้นกับ scenario ขึ้นอยู่กับการใช้งานในขณะนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยรวมแล้วจากที่ผมลองเล่นเกมมานะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสมากมายนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับ Memory กับตัว SSD เนี่ยไม่ใช่แบบนี้ แต่ว่าอันเนี้ย test ออกมาได้ประมาณนี้ ตัวจริงน่าจะแรงกว่านี้นะครับ หลักๆแล้วฮะ ไอ้ Black Myth Wukong เนี่ยผมทดสอบได้ 4K นะครับ ปรับสูงสุดทุกอย่างนะ Cinematic ก็ 40 กว่าเฟรมนะครับ แล้วก็ Cyberpunk ก็สูงสุดทุกอย่างแบบOverdrive ก็ได้ 40 กว่าเฟรม เช่นเดียวกันกับ resolution ที่ 4K แบบนี้ทำได้โอเคครับ ราคาค่าตัวนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณแสนกลางๆนะครับ140,000 150,000นะครับ เอาจริงๆไม่ใช่โน้ตบุ๊กที่คุ้มราคาที่สุดนะครับ ในสเปคเนี้ยถ้าคุณอยากจะได้ความแรงหลักๆ แล้ว มันก็จะมีตัวที่คุ้มราคามากกว่านี้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้เน้นความคุ้มราคานะครับ มันเน้นคำว่า Mercedes AMG นั่นเองนะครับ มีโมเดลมาให้ของแถมอะไรต่างๆเนี่ยโลโก้ AMG ให้มาแบบเรื่มๆเลยนะครับ ประมาณถ้าคุณขับเบนซ์อยู่เนี่ย คุณควรจะเอาไอ้โน้ตบุ๊กตัวนี้ไปใช้เพื่อเสริมบารมีให้มันเท่ขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ ต่อให้คุณไม่ขับเบนซ์เนี่ยคุณใช้โน้ตบุ๊กตัวนี้มันก็เสริมบารมีคุณได้เยอะแล้วนะครับ เพราะว่าคุณดูหน้าตาดิ เอาไปวางที่ไหนเนี่ยมันก็แพงนะครับ มันไม่ใช่โน้ตบุ๊กที่ดูราคาถูกเลยนะครับ แต่ก็ต้องแลกมานะว่าน้ำหนักมันใกล้เคียง 3 กิโล คือมันไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับ กับขนาดจอ 18 ของเขาแล้วเนี่ย แต่ว่าคือแต่ถ้ามันเทียบกับโน้ตบุ๊กทั่วไปไอ้3เกือบเกือบ3กิโลเนี่ยก็ถือว่าหนักอยู่ดีนะครับ แต่ถ้าคุณแบกไหวอันนี้ก็เชิญเลยนะครับ ยกไปไหนอันนี้เท่แน่นอนนะครับ ส่วนการใช้งานก็ตามราคานะครับ trackpad ก็ดี คีย์บอร์ดก็โอเค เรื่องเสียงก็จัดว่าทำได้โอเคนะครับ ถ้าคุณยกมาเป็นโน้ตบุ๊กทำงานเนี่ย มันก็ตอบโจทย์คุณด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็การใช้งานทั่วไปเนี่ยไอ้แบตเตอรี่ของไอ้ตัว Intel Core Ultra Meteor Lake เนี่ยมันก็ถ้าไม่ได้เปิดการ์ดจอนะมันไม่ได้drain เร็วขนาดนั้นนะครับ ยังคงสามารถใช้งานกึ่งกึ่ง Thin and Light Notebook ได้อยู่ ไม่ได้อึดแบบถึงขั้นแบบ8-9 ชั่วโมงอะไรนั้นยังไม่ใช่นะครับ แต่ว่า 4-5 ชั่วโมงเนี่ยผมว่าเอาไปทำงานทั่วไป ยังถือว่าสบายๆ เพราะว่าจอต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างสว่างเอาอยู่แบบ outdoor แล้วก็ขอบเขตสีทำได้ดีเสพคอนเทนต์หนังก็ HDR 1000 เอาอยู่สบายๆทั้งหมดนะครับ ประมาณว่าถ้าคุณเนี่ยต้องการโน้ตบุ๊กที่มันสุดณเวลานี้ แล้วก็มีงบประมาณที่ไม่ได้เน้นแค่ในเรื่องความคุ้มค่า แต่ว่าอยากได้ความเท่เพิ่มเติมไปด้วยเนี่ยตัวนี้ก็ตอบโจทย์ครับ